วันนี้เรามาทริปกันเว้ยคือเรามีรถบ้านหนึ่งคันกับเพื่อนสี่คนเป็นแก๊งคนใต้แต่ไม่มีพี่ดีนะ
เฮ้ยกูอ่านบ้างดิไอ้นารูโตะ
แล้วก็ เฮ้ย
โอเคเกมนี้วิธีการเล่นคือ
เราเนี่ยจะต้องดูแลรถครับเพื่อเอารถเนี่ยขับไปข้างหน้าเรื่อยๆครับซึ่งผมยังไม่รู้ว่าจุดหมายแม่งคืออะไรแต่ระหว่างทางในอุปสรรคเยอะมาก
อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยคนเก่งอังกฤษมึงอ่านสิไม่ได้ไปสักทีนึง
เอากว่านี้
อ่ะ
เอ
เออ
ครับผมอยาก
่อ set up a camp
เล่นอยากมาลูกน้อง
campfire with light อะไรเนี่ยไอ้เหี้ยใครอ่านออกอ่านดิ
มึงไปมึงไปมึงมึงไปมึงไปในน้ำเลย
ดูทรงแล้วไม่น่าจะรอดก่อนที่เราจะออกเดินทางเนี่ยผมก็มาดูว่าในเกมเขามีอะไรให้บ้างครับเจอกระป๋องเปล่าไม่รู้ได้ใช้ไหมก็เอาโยนขึ้นรถไปก่อนเจอลูกบอลก็โยนขึ้นรถไปจากนั้นผมก็ขึ้นรถมาครับให้จ๊อบเป็นคนขับแล้วก็เจอกับแผนที่ก็เลยลองเปิดดูว่าเราอยู่ตรงไหนแล้วต้องไปตรงไหน
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนเนี่ยคือกูงงมากเลยใครเป็นนักธรณีวิทยาบอกกูทีว่าเราอยู่ตรงไหนของแมปนี่ไงนี่ไงกูเจอแล้วกูเจอกูเจอแต่ไปเราจะไปที่ gas station นะมึงฟังกูไอ้จ๊อบตรงไปตรงไปแล้วก็สุดทางเลี้ยวขวา
เกียร์หนึ่งขึ้นเขาใช่ไหม
โอ๊ย โอ๊ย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 กูหล่นกูหล่น
เออเกมหนึ่งขึ้นเขา
เฮ้ย
กูหล่นกูหล่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เด้ย
กู กูอยู่นอกรถได้ไงอะ
กูบอกให้มึงกินน้อยๆไง
ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าระหว่างทางเราจะเจอกับอะไรมั่งครับก็นั่งไปตามทางปรากฏว่าเจอหินตก
จ๊อบไอ้จ๊อบหิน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  เบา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 ไอ้เหี้ยรถเรามีคันเดียว
ขับไปดีขับไปดีขับไปดีขับดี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 
ไอ้ไอ้นี่ดูบุหรี่บนรถไอ้ตบแม่งกระทิกทีนี้เหี้ยมันเหม็น
เราเดินทางมาเรื่อยๆครับมาเจออุปสรรคแรกก็คือถนนเนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อครับแล้วก็เลยต้องเอาไม้กั้นเพื่อทำให้รถเนี่ยเราข้ามไปอีกฝั่งให้ได้
ดูหลีตวงปั๊ม
โอ้โห เหี้ยเอ้ยดูบุหรี่ตัวนึงวะเฮ้ยมีทักมวนนึงบอกว่าเพื่อน เดี๋ยวกูจุดบุหรี่แป๊บเพื่อนกูเครียดว่ะ
กูให้ไปเดินงานไปเดินเล่น
ไม่รู้ว่าเป้าหมายไกลแค่ไหนครับแต่ต่อดื่มด่ำบรรยากาศแถวนี้ก่อนครับทีนี้เราก็เอาไม้มาพาดครับพร้อมไปแล้ว
เฮ้ยกูว่าไม่ค่อยไม่แย่นะอันเนี้ยกูว่าพอพอพอไปได้นะ ตรงตรง อันนี้คือมันมันได้แค่เบรกอย่างเดียวไม่ใช่เหรอได้แค่หยุดนี่ อ้าวมึงไม่รอสัญญงสัญญาณที่เหรอตอนนี้ ถูกต้องน้องไปเดินทางต่อ ไอ้เชี่ยคนเปิดคนอ่านแมปแผนที่เป็นใบ้คือมึงคงจะไปกันได้อะตอนเนี้ย
เออจะถึงแก๊สจะถึงปั๊มแล้วเร็วเดี๋ยวลงไปเซเว่น
มีเซเว่นด้วยเหรอ
มีมีมีนี่นี่แวะปั๊มหน่อยแวะปั๊มหน่อยแวะปั๊มซ้ายหน่อย
โห
เอ้ยปั๊มอะไรมันเล็กจังวะ
จุดฟาร์มแรกของเราครับผมก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างลงไปฟาร์มก็เจอเหมือนเป็นเนื้อไม่รู้กินได้ไหมแต่เอามาเก็บก่อน
พี่ดำพี่ดำมานี่พี่ดำนี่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 พี่พี่พี่มานี่พี่มานี่นี่นี่ดูดูดู
เอาเอา
อะไรอะอะไรอะ
เอาเอาเอ้ย
อะไรอะ
เอาเอ้ย ไอ้เหี้ยมันฉีดไอ้นี่มันโดบยา เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีเต้นด้วยเหรอ แจ่มแจแดมแจ่มว้าวถ้าบัดดาวนั้นโดนใจ
ก่อนออกเดินทางผมก็อยากรู้ว่าขับรถไปเป็นยังไงครับพอมาลองนั่งปุ๊บแม่งให้กดตัว R ตัว Q แม่งทำเหมือนเกียร์กระปุกเลยโคตรยาก
โหขับรถยากเหมือนกันนะเนี่ย
ให้จ๊อบขับนี่แหละดีแล้วครับผมก็นั่งไปสักพักนึงจะเปิดแผนที่ปรากฏว่าแผนที่หายไปไหนไม่รู้
ชิบหายแล้วแผนที่อยู่ไหนเล่าแผนที่อ่ะ
ปะคนดู
ไอสัตว์แล้วแผนที่ไป
อ้าวเฮีย
โอ้แผนที่อยู่ไหนอะ
ไหนล่ะ
ไม่ใช่ก็มึงถืออยู่คนเดียวมันจะไป
ดูดิ
ไอ้เหี้ยกูจะลงเดินแล้วตอนเนี้ยกูจะ
ไหนล่ะ
เอ้ยมึงจอดก่อนแผนที่หาย
ลงเดินแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วจอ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 
จอดกลางเดินอย่างเงี้ยนะ
ตรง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 
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ไปตรงไป
ไอ้เหี้ยเครียดว่ะขอดูบุหรี่แป๊บ
ทุกคนเตรียมรอดูทีเด็ดเลยครับคือผมก็ไม่รู้ว่าเกมนี้เนี่ยมันต้องเอารถไปทำอะไรและเป้าหมายคือตรงไหนคือในแผนที่มันไม่ได้บอกเลยเว้ยมันบอกไม่แค่ชี้ตอนแรกที่เราต้องทำอะไรบ้างแต่คือผมแม่งลืมไปหมดแล้วก็นั่งรถกันมาเรื่อยๆครับแต่จู่ๆเนี่ยรถก็พังครับไม่รู้เป็นอะไร
ไม่ต้อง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 
คือไม่ได้
ไอ้
ไหลไหลไหล
ไอ้
เฮ้ย
มึงดูรถด้วยดิเฮ้ย
เฮ้ย รถ
พังหมดเลย
ขับอะไรของมึงเนี่ย
รถรถประตูประตูแหว่งหมดเลย
เอ้ยหยุดหยุดเราเอาเอ้ยเรา
เฮ้ยหมีหยุดหมีมาหลังหมีมามึงขับดิหมีมึงขึ้นมาสิไอ้เหี้ยหมีมา มึงขับดิ
มึงขับตีไอ้
หมีจะแดกเลย มึงขับดิไอ้จ๊อบ
มึง
ไปสิไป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 เฮ้ย อุ้ยกูหล่นรถ
หมีแดกหมีจะแดกกูหมีจะแดกกู หมีจะแดกกู
โอ้ ยกูจะอ้วก โอ้ยรถเรากากแล้วรถเราพังหมดแล้วเนี่ยพี
มีกูเข้าด้วยกูเข้ารถด้วยกูเข้ารถด้วยไอ้เหี้ยข้างนอกคนอันตราย
่
หลังเข้าหลังกูเลยกูปาไอ้เหี้ยนี่แหละไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์ เฮ้ยมึงเอาทำอะไรสักอย่างหนึ่งไอ้เหี้ยรถเราอยู่สี่สิบห้าองศาแบบนี้
ดูเหมือนว่าเราจะต้องซ่อมรถก่อนนะทีนี้ผมเริ่มเข้าใจเกมแล้วคือเราจะต้องหาของมาซ่อมรถด้วยแต่ตอนนี้เนี่ยรถเราติด
โอ้โหมันติดดินแล้วน้อง
แล้วเราก็เห็นว่าหน้ารถเนี่ยมันมีสลิงด้วยครับแล้วก็เอาสลิงเนี่ยไปผูกกับต้นไม้ครับแล้วก็กดรีโมท
แล้วมึงเอ้ยเอ้ยมาแล้ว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 
นี่นี่ผมผมเติมน้ำมันแล้ว
มา
ว้าว
ผมเติมน้ำมันแล้ว
แล้วมาแล้ว
ขยับแล้ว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 เดี๋ยวนะ
ขยับแล้วขยับแล้ว
เอ้ยเอ้ย
ถ้ามึงไม่ก็ดีเลยเดี๋ยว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 
เออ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 มึงเอาเชือกออกก่อนเอาเชือกก่อนเอาเชือกออกก่อนเออ
ได้แล้วเติมน้ำมันไปแล้ว ลองถอยดิ มึงลองถอยดิ
เอาเชือกออกเอาเชือกออกเอาเชือกออกเฮ้ยไม่มีคนอยู่บนรถ
มึงอะคนขับไปตกใจที่อะไรเนี่ยเบอร์เกอร์แพ็คอันนี้กินได้ปะ เฮ้ยกินได้ว่ะอันนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูล้มกูล้มช่วยด้วยกูล้มฮัลโหลฮัลโหลยาพิษยาพิษกระดูกแหกกระดูก
ไอ้จ๊อบ
ฮะ
แตกเอ้ากูตายเหรอ
เอา
เออ
เอาเหี้ยเพื่อนเพื่อน
ตรงไปตรงไป
มึงพี่ตามตัวสั่นพี่ตามตัวสั่น มึงจับใคร
ตรงไปตรงไป
มึงจับใครไปเนี่ย
แล้วพี่กินเฮียอะไร
ที่ผมกินไปเมื่อกี้มันคือเนื้อดิบครับตอนแรกนึกว่าแดกสบู่โชคดีที่เพื่อนมีเข็มฉีดยาครับผมก็เลยฟื้นชีวิตขึ้นมาทีนี้เรางานยากแล้วครับเจอสะพาน
เออ
วนวนวนไปเลยไปเลย
ตั้ง
ดีๆนะไอ้
ตั้ง
ไปเลย
เหี้ยรถ
ลำก่อนตั้งลำก่อน
กูลงกูลงกูลงถอยก่อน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 
ถอยถอยถอย
เฮ้ยมึงมาเต้นเหี้ยกลางถนนทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไอ้จ๊อบไอ้จ๊อบเห็นมือกูไหมจ๊อบไอ้โย
เฮ้ย
ไอ้
อะไร
มีใคร มีคนหายไปจากบนสะพานเมื่อกี้ตากูกูกระพริบตาแม่งหายไปเลยดูดูมือกูดูมือกูดูมือกู
ลงมาได้เลย
ดูมือกูดูมือกู
เข้ามา
โอเคโอเคจอดจอดจอดภารกิจต่อไปคือไปกู้ไอ้เหี้ยโย
ไอโยอยู่ไหน
เฮ้ย
โยอยู่ไหน
กูได้ยินเสียงเหมือนไม่ใช่เสียงของมนุษย์ว่ะ
เฮ้ย
เอ้ยไอ้จ๊อบหนีหนีหนี เฮ้
ไอ้ไอ้ไอ้ได้เอาไงไอ้ได้
เออ มึงใจเย็นเดี๋ยวกูรอบเองมาดิ
รอเฮียอะไรรถจะไปเลยสัตว์เฮ้ยรถเรารถรถคุณปู่ ไอ้จ๊อบมึงหาเฮียอะไรสักอย่างหนึ่งดิ
ไอ้เหี้ยมาดิ
ไอ้เฮียเอาอะไรทุบมันดิ
กระป๋องเบียร์กูเจอแค่กระป๋องเบียร์
มาเร็วกูรออยู่
รอเฮียเอาอะไรทุบมันหน่อยดิ
มันอยู่ไหน
เอามาสิกูรอมันอยู่ไอ้สัตว์
กระป๋องเบียร์เฮียอะไรต้องเอาจัดแต่รถแตก <laughs> โดนหมีข่วนแตกมามา เริ่มใหม่เริ่มใหม่เราอยู่ตรงไหนไอ้จ๊อบตรงไปน้องตรงไปเรื่อยๆแล้วแล้วเลี้ยวขวาลงลงเขา
เดี๋ยวไม่
ไอ้จ๊อบไอ้เหี้ยแล้วมึงไอ้จ๊อบไอ้จ๊อบไอ้ไอ้จ๊อบไอ้จ๊อบ
เออ
ไอ้ไอ้ไอ้จ๊อบ
เออ
ไอ้ไอ้ไอ้มันไม่ให้คนไปโบกไอ้สัตว์ที่สะพานมึงดูไหมนะสะพานที่เราขับมา
โอ้กูกระดูกหักอีกกูกระดูกหักอีกกูนั่งแล้ว
มึงไม่ให้คนลงไปบงไปโบกหน่อยเหรอวะไอ้ เฮ้ยหมีมาเสียงหมีเสียง
เออเสียงอะไรวะ
ไอ้ไอ้
หมี
ไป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 
จ๊อบไอ้จ๊อบไอ้จ๊อบรีบไปเลย
ไป
ตรงลงตรงตรงตรงแล้วหักขวาหักขวาหักขวา
ทางไหนทางไหนทางไหน
หักขวามึงฟังกูดิหักขวาหักหักกระโปรงหลุดแล้วหักต่อหักต่อหักขวาหัก
ขวาเปล่า โอ้ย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  หัก
ไป
ขวา
ไอ้เหี้ยหักจะชนต้นไม้แล้วตอนนี้กูหัก
โอ้โหเรียบร้อย
ไอ้เฮียใหญ่แล้วไอ้โยทำอะไรสักอย่างไอ้ไอ้เฮียเอ
แล้ว
หมีก็มา
้ย ไอ้
เฮ้ยมึงเอาของปลาหน่อย
โยนเนี้ยมันแดกแล้ว
รถรถ
มานี่
หลุดแล้วไอ้สัตว์
กูโยนเนี้ยมันแดกแล้วกูโยนเนี้ยมันแดกแล้ว
เออไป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 
มันไม่แดกเนี้ยมึงฟังกูนะ
ข้ามสะพานไปเลยเฮ้ย
ไม่มันแดก
มึง
เฮีย พี่ถามสะพาน
โอ้โหอย่า
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่ไงไอ้ต้นตีน
ไอ้เหี้ยติดลม
มึง
ติดลม
ไอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมันมันกลัวมันกลัวมันกลัวเฮ้ยไอ้โยอย่ามันกูดีดไปแล้วไอ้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 
ครับครับ
ไอ้เหี้ยหมีกลัวคนไม่ไม่มึงฟังกูมึงฟังกูหมีกลัวคนกูพิสูจน์แล้วเมื่อกี้ไอ้เต้ยเห็นมันกูปะหมีกลัวคน
มีกว่าคนที่อะไรมันกัดกูตายไปชีวิตที่แล้ว
เครียดแล้วมาเขาดูบุหรี่แป๊บ
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
เสียงอะไรวะ
ช่วยกูด้วย ช่วยช่วยกูช่วยกู
ดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่
ดึงกูขึ้นไป
ดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่ดึงดิ
ดึงกู
ไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่สนามมึงมึงคิดว่าเป็นสวนสยามทะเลกรุงเทพเหรอไอ้เหี้ยเครื่องเล่นน่ะไอ้เหี้ย มึงดูล้อไอ้เหี้ยขูดแม่งไหม้พอดีเหี้ยเอ้ยพาไปถึงฝั่งนู้น เออ มา
เราเดินทางมาไกลแล้วครับแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางคืออะไรระหว่างทางก็ฟาร์มของเรื่อยๆยังไม่รู้ว่าที่หยิบมาเนี่ยใช้ยังไงแต่เก็บไปก่อน
กูว่าเราวิ่งกันไปเลยป่ะรถเราไม่ต้องใช้ละ
พวกผมเดินทางกันไปเรื่อยๆครับจนเจอที่ที่หนึ่งเนี่ยเหมือนจะเป็นปัญหาแล้วครับเพราะมันไม่มีทางไป
เฮ้ยมึงจะเอาครั้งนี้จริงเหรอน้อง
เราต้องไปตอกสมอแล้วดึงข้างบนนี่ใช่ป่ะ
มันไม่มีทางตอกดีๆหรอวะมึงดูหนังเยอะเกินไปปะเฮ้ยมึงเอาจริงๆดิน้องมันปักได้หรอวะ
นี่ ได
น้อง้ทามดูพี่ดิ
ได้ยังไงต่อไม่กูหมายถึงว่าต่อไปอ่ะมึงจะทำยังไงต่อถ้ามึงเอารถมึงไปถึงตรงนั้นแล้วมึงทำยังไงต่อมึงบอกกูทีดิ
ดึงมาเลย
ไปไปไปหยิบรีโมทมาไปหยิบรีโมท
เฮ้ยงูงู
เฮ้ยงูพ่อนี่
เอาตัวเฮียอะไรอ่ะไม่ใช่งูเหรองูไอ้สัตว์
พี่แซ่แซ่
เอาไอ้สัตว์
เฮ้ย
เฮ้ยโดน
ไอ้เฮียนี่แม่งไปเล่นกับงูเฉยเลย
เฮ้ยพี่ผมหิว ดันขึ้นไปไหมครับ
มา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 กูสลับก่อนฟอนต์อ่ะไป
เอ
เออไป
ไอ้เฮียกูอยากรู้ว่าขั้นตอนต่อไปมันจะไปทำ
อ รถ
เออ
ยังไงวะคือเข้าใจไหมมึงต้องปักยังไงมึงต้องเอาข้างหลังเหรอ
อันนี้ นี่นี่นี่อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
เอาเอาขึ้นไปก่อนเอาขึ้นไปก่อน
อ่าเอาขึ้นไปก่อนเดี๋ยวค่อยหาวิธี <laughs> ไอ้สัตว์
เออนี่แหละขึ้นไปขึ้นไป
อ่ะแล้วยังไงต่ออ่ะ อ่ะแล้วยังไงต่อเนี่ยสุดแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฟังบทบทบทวิศวกรออนไลน์กูบอกให้มึงตั้งใจเรียนไม่ใช่ดูแต่
โอ้โห
YouTube
กูเองน้อง
เอ้ยเย็ด
โอ้โห
ฟังมึงจะดึงอกทำไมแล้วมึงดึงข้างหลังดิกูบอกให้มึงไปดึงข้างหลังเนี่ยเชือกอะ
กูห้อยไม่หยุด
มาโอเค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 
กูเอาไปแขวนไม่ได้
โอเคโอเค
มึงยังไม่หยุดล็อกเลยตอนนี้กูหอนเป็นลิงเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ไอ้ กูหยุด ไอ้ยันไม่ใช่สัตว์รีโมทอ่ะ เอ้ยเอ้ยเออ
เฮ้ยเฮ้ยถือ
แหม
เออสวยสวยสวยไอ้เต้ยดึงหลังไอ้เต้ยดึงหลังดึงหลัง
เออ
กูกดอยู่
เออ ไอ้สัตว์ไอ้โย่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ดุกแตก อ่ะต้นไม้ต้นไม้ต้นไกลๆหน่อยไกลๆหน่อยเออเอาดึงดึง
เออ
ดึงหลังดึงหลังดึงหลัง
เฮ้ย อ้า
โอ้
เหี้ย
โอ้เฮียเป็นลมมาโอ้ย
พี่ทามเอาน้ำมัน
โอ้โหไอ้ขี้กูว่าเราวิ่งไปกันไหม
โอ้โห มันจะถึงอยู่แล้วมันแตะยังไง
ว่าจอดแม่งตรงนี้แหละ
มันแตะได้ยังไง
ว่าเราจอดแม่งตรงนี้แหละแล้วเราก็วิ่งไปกันไหมการเดินทางของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้ครับใครอยากให้ผมร่วมเดินทางกันต่อหรืออยากให้ใครพามาร่วมเดินทางด้วยพิมพ์มาใต้คอมเมนต์